ก็สวัสดีครับ พบกับช่อง Kanimiso กันนะครับผมอ่ะในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Level ไอ ดี นะครับผมก็ Level ไอ ดี ของเราควรจะต้องเก็บยังไง เก็บยังไงคุ้มค่า วิธีการเก็บ Level ไอ ดี ของเราทำยังไงนะครับแล้วก็แนะนำว่าเราควรจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะเก็บ Level ของเราให้ได้ไวที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มันจะมีความเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของ Level ไอ ดี คือเรื่องของ AP หรือพลังงานนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าหายังไง ควรใช้ยังไงใช้ยังไงให้ถูกต้อง ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับ ไอ ดี ของเราในความเห็นของผมนะอ่ะอันนี้นะครับก็ชั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงกันเลยนะก็อย่างแรกเลยนะครับคือ Level ไอ ดี นะครับที่ผมจะพูดถึง Level ไอ ดี จะอยู่ที่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะเนี่ยไอ้เลขตรงนี้นะครับอันนี้คือเลข Level ไอ ดี ของเรานะก็ตรงเนี้ยสมมุติว่า level ของคุณยังไม่ตันนะครับไอ้ตรงที่เป็น max ตรงนี้อ่ะมันจะเป็นตัวเลขทับด้วยตัวเลขอีกอันหนึ่งนะครับก็คือจะบอกว่าตอนนี้เรามี อี เอ็กซ์ พี อยู่เท่าไหร่และเราใช้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับที่เราจะ level up ขึ้นไปนะครับผมอ่ะซึ่งทีนี้เมื่อ ไอ ดี ของเรามีการ level up เพิ่มเติมขึ้นไปนะ สิ่งที่เราได้รับมาจะเป็นพลังงานหนึ่งก้อนนะครับเข้ามาสู่เนี่ยไอ้ตรงก้อน cap ตรงนี้ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บอ่ะก็จะเป็นการให้เราได้ได้ฟาร์มเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกหนึ่งกระทอกอ่ะประมาณนี้อย่างแรกนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีเป็นสองสิ่งที่เป็นสองสิ่งที่เราจะได้รับในระยะยาวนะครับคือหนึ่งเรื่องของ AP Cap นะครับก็ทุกๆหนึ่ง level นะครับที่มีการอัพไปของ level ไอ ดี ของเรานะจะได้เพิ่มเติมมาเป็นสอง AP Cap นะครับอ่ะสอง AP Cap นี้คือยังไงอ่ะก็คืออ่ะสมมุติว่าตอนนี้ของผมอยู่ที่ level แปดสิบเจ็ดใช่ไหม AP Cap ของผมอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่นะครับซึ่งเดี๋ยวในในอนาคตเนี่ยจะมีการขยายเลเวลเพิ่มเติมขึ้นไปเป็นเลเวลเก้าสิบนะครับผมซึ่งเลเวลเก้าสิบตรงนี้สิ่งที่ผมจะได้รับมานะครับก็คือจะเป็น AP Cap เพิ่มเติมไปเลเวลละสองก็คือจะเท่ากับสองร้อยสี่สิบนั่นเองอ่ะน่าจะพอเห็นภาพกันนะก็คือทุกๆหนึ่งเลเวลที่ผมอัพขึ้นไปนะครับก็จะได้ AP Cap เพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนี้อีกหนึ่งสิ่งนะครับคือเรื่องของเลเวลนักเรียนนะครับเกม Blue Archive เนี่ยจะเป็นเกมที่เลเวลนักเรียนนะครับจะติด cap อยู่ที่เลเวล ไอ ดี ของเรานะครับอ่ะสมมุติว่าตอนนี้เลเวลของคุณห้าสิบใช่ไหมเลเวลห้าสิบตรงนี้นะครับก็คือเราจะสามารถอัปเกรดนักเรียนไปได้ถึงเลเวลห้าสิบด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เลเวลของคุณเป็นแปดสิบเจ็ดนะครับก็จะสามารถอัปเกรดนักเรียนของเราไปจนถึงเลเวลแปดสิบเจ็ดได้นั่นแปลว่ายิ่งเลเวล ไอ ดี ของคุณเยอะเท่าไหร่คุณยิ่งสามารถอัปเกรดนักเรียนของคุณให้เก่งได้มากขึ้นเท่านั้นอ่ะประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากการที่ level up ทุกๆครั้งนะครับผมว่ามันจะเป็นมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างเนอะต่อมาวิธีการเก็บเลเวลเก็บยังไงนะครับอ่ะวิธีการเก็บเลเวลตรงนี้นะครับก็คือเป็นการใช้งาน AP นะครับผมเนี่ย AP ไอ้ก้อนตรงเนี้ยยิ่งเราเอาพวกพลังงานตรงนี้ไปใช้ฟาร์มเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็ได้เป็น อี เอ็กซ์ พี กลับมาเยอะขึ้นเท่านั้นโดยจะเป็น rate หนึ่ง AP หรือหนึ่งพลังงานตรงนี้ต่อหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับเข้าสู่ ไอ ดี ในกรณีที่เลเวลของคุณไม่ตันนะครับผมนั่นแปลว่าถ้าคุณอยากจะเก็บเลเวล ไอ ดี ของคุณให้เร็วคุณต้องหาพลังงาน มาใช้งานให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง มันก็เลยเชื่อมกับเรื่องของ AP ที่ผมได้พูดไปนั่นแหละนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ มันจะมีเคสหนึ่งนะ ถ้าเลเวลของคุณตันแล้วนะครับ หนึ่ง AP ที่ใช้ไปจะถูกเปลี่ยนเป็น หนึ่ง Expert Permit นะครับผม ซึ่ง Expert Permit อันนี้จะใช้ซื้อของในร้านค้า อ่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการชดเชยให้สำหรับผู้เล่นที่เลเวลตันไปแล้ว ก็จะมีของตอบแทนกลับมาเช่นกันประมาณนี้นะครับ เรื่องของเลเวลนะ พื้นฐานของเรื่องเลเวลจะประมาณนี้นะครับ นั่นแปลว่าเราต้องหา AP มาใช้งานให้ได้เยอะที่สุด แต่มันก็จะมีเป็นบางช่วงนะครับของเกม Blue Archive นะ ก็จะมีเป็นบางช่วงที่มีเป็นช่วงของ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง แต่เกม Blue Archive นะครับ ช่วง อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ตรงเนี้ย มันมักจะมาแค่ช่วงเวลาที่เป็นช่วงสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น และจะมาในช่วงเวลาที่เป็นช่วง festival ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละอย่างดีกว่า ก็หลังจากช่วงครบรอบ สาม ปีนะครับ patch สาม ปี อ่า ช่วง ยี่สิบสาม กรกฎาคมตรงเนี้ย จะมีเป็นช่วง อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ในช่วงสุดสัปดาห์ สี่ อาทิตย์นะครับ ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ และถัดจากนั้นไปนะครับ จะมีเป็นช่วง อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สอง อาทิตย์แรกของทุกๆเดือนให้กับผู้เล่นได้ฟาร์มกันนะครับผม อ่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะช่วยในการเก็บ เลเวล ไอ ดี ของเราได้เร็วมากขึ้นพอสมควรนะ สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็ในช่วงเวลาที่มี อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ตรงนี้ก็พยายามไปสังเกตดูจากอันนี้ก็ได้ครับ ดูจาก เอ่อ เป็นพวกเพจ Official เขาน่าจะมีการประกาศให้อยู่แล้วว่า เออ อาทิตย์นี้จะมี อี เอ็กซ์ พี คูณสอง นะ ก็ให้เตรียมตัวในการฟาร์มในช่วงนั้นให้ดี หรือไม่ก็ติดตามช่องผมก็ได้ เพราะว่าช่องผมก็จะมีการอธิบายบอกช่วงแคมเปญต่างๆให้อยู่แล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะ ซึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นวิธีช่วยที่ทำให้ Level ไอ ดี ของเราเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ จากทางเกม เข้ามาถึงเรื่องของ AP กันดีกว่านะครับ ว่า AP เกมนี้หาได้ยังไงกันบ้างนะ อ่ะ ก็ AP เกมนี้หรือพลังงานนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้ในการฟาร์มจุดต่างๆของเกม Blue Archive เลยนะครับผม ซึ่งทีนี้สำหรับเกม Blue Archive เนี่ยก็มีจุดให้เก็บ AP ฟรีๆ ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับเกม Blue Archive อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละจุดแล้วกันนะครับ จุดแรกเลยคือการผลิตพลังงานตามเวลา อ่ะ เนี่ยก็คือไอ้จุดตรงนี้นะ มันจะอยู่ที่ rate หก นาทีต่อ หนึ่ง พลังงานนะครับ ซึ่ง rate ตรงนี้ถ้าเทียบกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ พลังงาน ก็คือ หนึ่ง วันนั่นแหละได้ สองร้อยสี่สิบ พลังงาน อ่ะ อันนี้ก้อนแรกนะครับ ก้อนแรกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ต่อวันนะครับผม แต่ว่า สองร้อยสิบ ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องมีการเคลียร์พวก cap ต่างๆด้วยนะ อย่าให้มันตันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ตันอ่ะ มันก็จะผลิตออกมาได้ สองร้อยสี่สิบ นั่นแหละในส่วนตรงนี้นะครับผม ส่วนต่อมา ส่วนนี้สำคัญมากๆนะครับ คือเรื่องของคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยที่เราใช้ในการผลิตพลังงานนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเปิดเป็นตารางให้ดูนะ ก็จะเห็นว่าแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในส่วนของ AP สูงสุดที่ผลิตออกมาได้นะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นเคสของเลเวลตันละเอ่อเลเวลของทางคาเฟ่เนี้ยตันนะครับ คืออยู่ที่ระดับ เก้า นะครับ และทำค่า comfort ได้จนถึง ห้าพัน ก็คือ max ของคาเฟ่ณเวลานั้นนะ rate ที่มันทำได้นะครับ ต่อชั่วโมงที่ผลิตพลังงานออกมา เมื่อเทียบกันนะครับ สมมุติว่าผลิตออกไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะได้เท่ากับค่า cap ของตัวคาเฟ่ณเวลานั้นเลย อ่า อย่างเช่นของผมก็คือตอนนี้ อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมก็คือ แล้ว max comfort ของผมอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ก็คือผมจะผลิตพลังงานออกมาได้ หกร้อยเจ็ดสิบ ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าเราจะสามารถหาพลังงานจากส่วนนี้ หนึ่ง วันได้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ AP เช่นกันนะครับผมอ่าแต่ทีนี้ในส่วนตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่สร้างความแตกต่างสำหรับการหา AP ของแต่ละ ไอ ดี มากๆเลยนะครับอ่ะก็ถ้าคุณลองดูที่ตารางเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเออในแต่ละระดับเนี่ยเออมันก็จะมีการแตกต่างกันของ AP ที่จะหาได้ในแต่ละวันค่อนข้างเยอะพอสมควรในกรณีที่คุณทำค่า max comfort ของอ่าระดับคาเฟ่ของคุณนั้นๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นจุดเรียกว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยแหละนะครับ ก็คืออยากให้ขยายในส่วนของคาเฟ่ให้เร็วที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ ไอ ดี ของคุณเติบโตได้เร็วประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคาเฟ่ จุดถัดมานะครับ จุดถัดมาอันนี้เป็น quest รายวัน ซึ่ง quest รายวันอันนี้คิดว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับการเก็บนะครับ ก็จะมีอยู่สาม quest นะอ่ะ daily quest อันนี้นะครับ quest ที่หนึ่งนะครับคือการล็อกอินนะครับ อันนี้คือแค่เราเข้ามาเราก็ได้ quest นี้แล้วนะครับ quest ถัดมาคือ quest ของการเข้าคลาสสอน ซึ่งการเข้าคลาสสอนอันนี้เป็น routine ของเราที่เราทำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็อีกหนึ่งอันคือการล็อกอินหลังสี่โมงนะครับ จะได้พลังงานมาอีกหนึ่งก้อน ก็รวมๆกัน ในส่วนตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ก้อนนี้ สองร้อยสี่สิบ ก้อนนี้สูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบ และก้อนนี้สูงสุดต่อวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีอีกหนึ่งก้อนนะครับ คือคลับ อ่ะ ในคลับตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีการ อ่า เข้าคลับแล้วนะ แล้วก็มีการล็อกอินเข้ามาในคลับ อย่าลืมกดเข้ามานะ กดเข้ามาปุ๊บ เราได้รับพลังงานมา สิบ นะครับ แต่ว่าพลังงาน สิบ ตรงนี้จะไม่ได้เข้าสู่ ไอ ดี ของเราทันทีนะ มันจะเข้ามาในรูปแบบของจดหมายนะครับ ก็คือเราสามารถดองได้นั่นแหละ ในจดหมายนี้จะอยู่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็สมมุติว่าเราไม่ต้องการจะใช้พลังงานในช่วงเวลานั้นๆ เราก็สามารถดองแล้วไปใช้เวลา อ่า เรา เราสามารถไปใช้ในช่วงเวลาอื่นๆได้เช่นกัน แต่ต้องใช้ก่อนที่มันจะหมดอายุก็คือ เจ็ด วันนั่นเองนะครับ ก็ทีเนี้ยอ่ะรวมๆกันตอนนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบ ก้อนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนนี้ หกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ก้อนสุดท้ายอันนี้นะครับ คลับคือ สิบ ซึ่งนำมาบวกกันจะได้เท่ากับวันละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ AP แบบสูงสุดนะ ที่เป็นพลังงานแจกฟรีจากทางเกมนะครับผม ถัดมา นอกจากวิธีการหาพลังงานฟรีๆจากเกมนะครับ มันยังมีเป็นเรียกว่าเป็นวิธี fast track แล้วกันนะ ก็จะมีอีก สาม วิธีหลักๆนะครับสำหรับวิธีพวกนี้ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการใช้เหรียญ Arena ในการแลกนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ที่ rate สี่สิบห้า แต้มนะครับ ต่อ เก้าสิบ AP นะครับ แล้วก็สามารถ reset ได้อีก สาม ครั้ง ก็รวมๆกันเท่ากับว่าเราจะสามารถซื้อได้ สี่ ชุดนะครับ แล้วก็ต้องเสียเหรียญทั้งหมดอ่ะ คือถ้าเกิดเวลาเรากด refresh อ่ะ มันจะเสียเหรียญ Arena ไปด้วย สิบ นะครับ ก็จะเป็น rate เท่ากับว่า ถ้าเราต้องการ สามร้อยหกสิบ AP ต่อวันนะ เราจำเป็นจะต้องเสียเหรียญ Arena ไป สองร้อยสิบ เหรียญต่อวันด้วยเช่นกัน อ่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ ที่คุณสามารถหาพลังงานได้เพิ่มเติมจากทางเกมนะครับผม นอกจากนี้อาจจะมีเรื่องของการเติมพลังงานในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ rate การเติมพลังงานตรงนี้มันจะเป็น rate เติบโตนะ ก็อ่ะสามขั้นแรกจะอยู่ที่ สามสิบ เพชรต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ AP นะครับ สามารถเติมได้ สาม ครั้ง ถัดจากนั้นจะขึ้นไปเป็น หกสิบ แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จะจบอยู่ที่ สามร้อย นะครับ สามารถเติมได้สูงสุด ยี่สิบ ครั้งต่อวัน แต่ส่วนตัว ย้ำว่าส่วนตัว แนะนำให้เติมแค่ สาม ครั้งต่อวัน ถ้าคุณต้องการจะเติมจริงๆนะ ในส่วนตรงนี้ ส่วนตัวยังมองว่า สาม ครั้งต่อวันยังอยู่ในจุดที่คุ้มค่าอยู่ แต่ถ้าเกิดเกินมากกว่านั้นส่วนตัวมองว่าค่อนข้างจะแพงมากเกินไปแล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ AP จุดที่สอง จุดที่สาม มันจะเป็นเรื่องของการเติมเงินนะครับ ก็เนี่ยมันจะมีเป็นแพ็คสองอาทิตย์นะครับ เราจะได้รับพลังงานมาวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เข้าสู่ ไอ ดี ทันทีเมื่อเรามีการล็อกอินในแต่ละวันนะครับผม ก็จะอยู่ สอง อาทิตย์เนอะ ก็ได้มาวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถามว่าคุ้มไหม ถ้าอยู่ในช่วงจังหวะที่คุณต้องการจะฟาร์ม หรือจังหวะที่คุณต้องการจะเก็บเลเวลของ ไอ ดี ของคุณให้เร็วมากจริงๆ คุณสามารถเลือกเติมได้ในส่วนตรงนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะมีอีก สาม จุดนะที่สามารถใช้ในการหา AP ได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะมีการสรุปให้ฟังหนึ่งทีนะว่าไอ้พวกวิธีเหล่านี้มันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะมีการแนะนำว่าควรจะต้องทำยังไงนะครับ เกี่ยวกับการเก็บเลเวล ไอ ดี ของเราให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด รวมถึงการใช้งาน AP ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้มักจะมีคำถามแหละว่า เออ แล้วสรุปแล้วอย่างพวกพลังงานพวกนี้เราต้องเอาไปใช้ฟาร์มอะไรบ้างล่ะ อ่ะ ทีนี้นะครับ อันนี้ผมพูดด้วยความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ก็คือการใช้พลังงาน AP นะครับ ให้ใช้ฟาร์มในจุดที่เกมอยากให้เราฟาร์ม อ่ะ คือยังไง การใช้อย่างนี้คือยังไง อ่ะ สมมุติว่ามีช่วงอีเวนต์เข้ามาใช่ไหมครับ ถ้ามีอีเวนต์เข้ามาเราฟาร์มอีเวนต์ อ่ะ และสมมุติว่า อ่ะ แป๊บนึงนะ สมมุติว่าพอฟาร์ม อ่า พออีเวนต์จบไปใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วของเซิร์ฟเวอร์ global อ่ะ เขาจะไม่ปล่อยให้มี week ว่างที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะพลังงานไปลงที่ไหนดีนะครับ อ่ะ สมมุติว่า อ่ะ ตอนนี้ก็คือไม่มีเป็นเรื่องของไอ้นี่นะ ตอนนี้ก็คือไม่มีเป็นอีเวนต์ให้เราลงนะครับ เนี่ยเกมเขาจะปล่อยมาเป็นแคมเปญคูณสองต่างๆ อ่ะ อย่างเช่นช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงของ normal คูณสอง ก็เอาพลังงานมาลงกับ normal mission ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถัดจากนั้นอ่ะ เนี่ยพอหมด สาม วันตรงนี้ไปปุ๊บใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็น hard คูณสอง ก็เอาพลังงานมาลงกับด่าน hard ต่ออะไรแบบนี้นะครับ และสมมุติว่าอ่ะไม่ใช่ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นคอมมิชชั่นมาอีกหนึ่งที่ ก็เอาพลังงานมาลงกับคอมมิชชั่นได้ แต่ในส่วนคอมมิชชั่นอันนี้ส่วนตัวพูดถึงผู้เล่นเก่านะสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะในส่วนคอมมิชชั่นนะครับผมมองว่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่ากับการลงมากขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไต่ระดับขึ้นไปได้ไม่สูงเท่าที่ควรนะครับอ่ะเท่าที่ควรอันนี้คืออะไรอ่ะผมจะขอพูดถึงเป็นเคสของ Base Defense แล้วกันนะเนี่ยครับให้คุณดูในระดับเนะเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าคุณยังไต่ไปถึงระดับ J ไม่ได้ไม่แนะนำให้ลงนะ เพราะว่าระดับ J มันถึงจะมีโอกาส drop เป็นใบรายงานสีม่วง แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงส่วนตัวคิดว่ายังไม่ควรจะต้องไต่เอ้ยยังไม่ควรจะต้องเอาพลังงานมาเผาที่นี่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงคอมมิชชั่นอะไรแบบนี้ ที่ไม่มีส่วนอื่นให้ลงนะครับ ให้เอาพลังงาน ไปไต่ด่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่าน hard หรือด่าน normal ไต่ให้ไกลที่สุดเลยนะครับผมอาจจะมีการแบ่งไปฟาร์มในส่วนของ พวกคอมมิชชั่นก็ได้นะ แต่ว่าก็ให้ แบ่งส่วนหนึ่งเอามาใช้ในการไต่ด่านไปด้วยในเวลาเดียวกันนะ เพราะว่ามันจะขยายเป็นพวกของ AP cap เอ้ย AP ต่างๆ ที่เราได้รับในแต่ละวันนะครับ จากส่วนของคาเฟ่นี่แหละ มันทำให้ ไอ ดี ของเราเติบโตไปได้เร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันอ่ะประมาณนี้น่าจะเป็น ไอ ดี คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของว่าเอ่อการใช้พลังงานเราควรต้องใช้ประมาณไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนอะซึ่งช่วงเวลาพวกนี้นะครับทางเกมจะมีการประกาศมาให้อยู่แล้ว เป็นตัวปฏิทินนะครับว่าเออจะมีเป็นแคมเปญอะไรคูณในช่วงไหนอ่าหรือว่าจริงๆจะดูจากช่องผมก็ได้เพราะว่าช่องผมก็จะมีการบอกให้อยู่แล้วนะครับในช่วงทุกๆต้นเดือนนะว่าช่วงเวลาอาทิตย์นี้อ่ามันจะมีเป็นอีเวนต์ให้ฟาร์มช่วงเวลาอาทิตย์นี้อ่ามันจะเป็นพวก แคมเปญต่างๆให้ให้กับผู้เล่นได้ฟาร์มอ่ะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์มต่างๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะขอสรุปรวมเลยแล้วกันนะครับก็อย่างแรกเลยขอพูดถึงเรื่องของ Level ไอ ดี ก่อนนะครับก็ Level ไอ ดี นะครับก็คือทุกๆครั้งที่เรามีการเก็บ Level แล้ว Level ไอ ดี ของเราเพิ่มเติมขึ้นมานะสิ่งที่เราจะได้รับคือพลังงานหนึ่งก้อนที่เราสามารถนำมาใช้ในการฟาร์มต่อได้นะครับแล้วก็ใช้ในการเก็บ Level ไอ ดี ของเราต่อไปได้นิดนึง ต่อมาคือเรื่องของการขยาย AP Cap นะครับก็ทุกๆหนึ่ง Level ที่เรา Level up ขึ้นไปนะครับเราจะได้รับมาเป็น Level ละสอง AP Cap นะครับผมก็จะทำให้ เราสามารถ slack ได้มากยิ่งขึ้นแล้วกันนะแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ยังแนะนำให้เคลียร์พลังงานเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถึงแม้จะมีการขยายเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้พอที่เราจะเคลียร์พลังงานหนึ่งรอบต่อวันและคุ้มค่าประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของการขยายเลเวลนักเรียนนะครับก็เลเวลนักเรียนของเกม Blue Archive เนี่ยจะติด cap อยู่ที่เลเวล ไอ ดี ของเราก็คือยิ่งเลเวล ไอ ดี ของเราโตไปได้มากเท่าไหร่เรายิ่งสามารถเก็บปั้นเลเวลนักเรียนของเราไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งวิธีการเก็บเลเวลนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการเก็บ การใช้งานพวกหนึ่ง AP ก็คือหนึ่งพลังงานที่เราได้ใช้ในการฟาร์มพวกนี้หนึ่ง AP จะเท่ากับหนึ่ง EXP ที่เราได้รับนะครับสำหรับคนที่เลเวลยังไม่ตันนะแต่ในเคสของคนที่เลเวลตันแล้วนะครับจะกลายเป็นหนึ่ง AP จะถูกเปลี่ยนเป็นหนึ่ง Expert Permit นะครับแทนที่จะเป็นในส่วนของหนึ่ง EXP นะก็สามารถนำไปใช้งานในการซื้อของในร้าน Expert Permit ได้เช่นกันนะครับผมแต่ทีนี้มันก็จะมีช่วงเวลาที่เป็นพวกช่วงของ EXP คูณสองอะไรพวกนี้นะครับก็คอยติดตามเออว่ามันจะมาช่วงไหนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามฟาร์มในส่วนช่วงเวลาตรงนั้น ให้ดีละกันเพราะว่ามันจะมาแค่ช่วงสุดสัปดาห์ของแต่ละสัปดาห์ที่มีช่วงเวลาคูณเท่านั้นนะครับผมในเรื่องของ Level ไอ ดี นะซึ่งก็จะเห็นว่า Level ไอ ดี มันจะไปเชื่อมกับเรื่องของการใช้งาน AP ด้วยเพราะว่ายิ่งใช้ AP เยอะจะได้ EXP เยอะก็เลยต้องเชื่อมมาถึงเรื่องของ AP นะครับ AP ของเกม Blue Archive นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันหาได้ฟรีจากเกมสูงสุดอยู่ที่วันละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ก็จะเป็นเรื่องของการผลิตอัตโนมัติอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ AP หาจากคาเฟ่ได้สูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบ AP แต่ส่วนนี้เป็นตัวแปรสำคัญนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละ ไอ ดี เลยว่า คุณจะไต่คาเฟ่ไปได้ไกลมากเท่าไหร่แล้วก็คุณจะขยันในการไต่คาเฟ่ประมาณไหนนะครับยิ่งไต่ได้เร็ว ไอ ดี ของคุณจะยิ่งเติบโตได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นในส่วนตรงนี้นะครับเลยแนะนำให้ไต่ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ quest รายวันนะครับถ้าทำจนครบอ่ะมันจะมีสาม quest นะก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ AP นะครับเราก็จะมีในส่วนของ Club Login นะครับก็จะได้รับมาอีก สิบ AP ด้วยก็รวมๆกันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ AP ที่เป็นพลังงานฟรีๆต่อวัน พลังงานที่ได้รับจากการซื้อในส่วนต่างๆนะครับก็จะมีในส่วนของ Arena นะครับก็ต้องใช้สองร้อย อ่าสองร้อยสิบ เหรียญนะครับในการแลกเป็น สามร้อยหกสิบ AP ต่อวันนะถ้าคุณต้องการในช่วงเวลานั้นๆใช้เพชรนะครับใช้เพชรเป็นอัตราเติบโตนะถ้าส่วนตัวแนะนำก็คือ สามสิบเอ่อสามสิบ เพชรต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ AP แค่ สาม ครั้งก็พอแล้วนะครับถัดจากนั้นจะไม่ค่อยคุ้มแล้ว แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเติมแพ็คพลังงานนะครับก็น่าจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับได้รับพลังงานมาวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ AP เป็นเวลา สอง อาทิตย์นะครับผม ต่อมาขอแนะนำเรื่องของการใช้งาน AP นะก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้เน้นสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะก็คืออยากให้เคลียร์เกมวันละสองรอบนะครับเช้าเย็นอ่ะก็คืออาจจะเป็นการอ่าก่อนที่คุณจะออกไปทำงานหรือว่าก่อนที่คุณจะออกไปเรียนนะครับก็เคลียร์พลังงานไปก่อนหนึ่งรอบแล้วก็กลับมาเคลียร์อีกหนึ่งรอบตอนเย็นหลังสี่โมงนะครับผมเพื่อจะให้ไอตัว AP Cap ของคุณอ่ะมันไม่ตันจะได้มีการ generate พลังงานไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สองคือพยายามไต่ด่านไปให้ไกลที่สุดครับเพื่อมีการขยายคาเฟ่ของเราเพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่าคาเฟ่เป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการผลิต AP ของเราต่อวันนะแล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของการเลือกใช้ AP นะครับก็คือให้ใช้ในจุดที่เกมต้องการจะให้เราใช้นั่นแหละอ่ะก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าสมมุติว่ามันมีช่วงที่เป็นอีเวนต์มาก็ไปเน้นฟาร์มอีเวนต์ถ้ามีแคมเปญคูณสองอย่างเช่น normal หรือ hard คูณสองก็ไปใช้ที่จุดๆนั้นหรือถ้าเป็นช่วงของคอมมิชชั่นคูณสองก็เลือกใช้ได้นะครับที่จุดของคำขอพิเศษหรือคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ตรงนี้ย้ำสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะคอมมิชชั่นถ้าสมมุติว่าคุณยังไต่ไปได้ไกลไม่มากไม่แนะนำให้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเอาพลังงานในส่วนนี้ไปใช้ในการไต่ขยายคาเฟ่ขึ้นไปเรื่อยๆจะดีกว่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับอย่าลืม login club ทุกๆวันอันนี้เห็นว่าหลายๆคนนะครับมีการที่ไม่ login club เช่นกันนะฉะนั้นในส่วนตรงนี้มันเป็นพลังงานฟรีๆก็อย่าลืมไปรับทุกๆวันนะมันก็ได้รับเป็น AP มาสิบถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า AP ในส่วนตรงนี้เราสามารถ flex ได้นะก็คือจะนำไปใช้ในส่วนอื่นๆช่วงเวลาอื่นๆก็ได้เช่นกันแต่มันจะมีอายุอยู่ที่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับก็ให้ระวังด้วยในส่วนตรงนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้เลยคืออย่าอย่าทำให้ AP ของคุณตันนะครับถ้าเกิดว่า AP ของคุณตันมันจะเท่ากับว่า ไอ ดี ของเรามันขาดทุนในการที่จะฟาร์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟาร์มของหรือในส่วนของการฟาร์มเลเวลไอ ดี ของเรานะครับถ้าอยากให้เลเวล ไอ ดี ของเราและแล้วก็ ไอ ดี ของเราเติบโตได้เร็วนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการทำให้ AP ของเราตันนะครับผมอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเลเวล ไอ ดี ของเราและเรื่องของการหาพลังงานนะครับที่มันเกี่ยวข้องกันในส่วนตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่ได้ฟังในส่วนของคลิปนี้ไปนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้ได้นะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ